สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว Bew Protogen ครับผม วันนี้กลับมากับเกม Car Crushers 2 ครับผม ก็เป็นเกมที่ผมเล่นมาสักประมาณ สอง วันแล้วแหละ อันนี้ผมเลยเก็บภาพเก็บรวบรวมภาพที่ เป็นช็อตเด็ดมาให้ดูนะครับผมว่าเกม Car Crusher นี้ เสมือนเกมอะไรบางอย่างครับผม บางท่านอาจจะเข้าใจแล้วว่า อ๋อ มันคือเกมเกมนี้นี่เอง แต่ว่าต้องลองดูกันครับผมว่าเกมของผมนั้นเป็นแบบไหน มาลองติดตามชมกันดูครับ หากท่าน ยังไม่เข้าใจว่าอุบัติเหตุเป็นยังไง ลองดูช็อตนี้ดูครับ
こっちから仕掛けたガムテープデスマッチじゃねえか。このまま負けたら俺はチームの中で笑い物だ。お前の逃げ道はねえ。ダブルクラッシュと行こうぜ。
หากในห้องทดลองท่านยังไม่เข้าใจ งั้นลองดูของจริงดีกว่าครับผม ถ้าเกิดเกิดขึ้นในสถานการณ์จริง ระหว่างการขับรถ มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ครับผม อุ๊บ เอาอะ เงียบจริงๆ โอ้ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับ Car Crushers สอง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า มันมีเหตุการณ์ที่เป็นอีเวนต์ ในเกมเกมนี้ที่ผมชื่นชอบมากๆเลยครับผม Nerf ครับผม เป็นเหตุการณ์ในการกดของเขาเรียกว่า Access Call Access Call ในที่ว่านี่คล้ายๆเหมือนกับกดกดปุ่มระเบิดนะฮะ ปุ่มระเบิดในที่นี้ก็คือทำลายตัวเองนั่นเอง เขาจะมีเวลาให้ท่านประมาณ หกสิบ วินาทีในการวิ่งไปหาฮอนะครับผม รถอะไรก็ได้ แต่ว่าท่านจะต้องขึ้นฮอก่อน จะหมดเวลาภายใน หกสิบ วินาทีนี้ หากขึ้นไม่ทันท่านจะโดนบึ้ม นะครับผม มาลองกันดูดีกว่าว่า สาม รอบนี้ของผมจะทันรอบ มีนะ มีรอบไหนที่ผมจะไม่ทันบ้างครับผม อ๋อ นั่นไง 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 เจอแล้ว ผมเจอแล้ว เอากดเนิร์ก เนิร์ก เจอแล้ว ผมเจอแล้ว แย่งรุนแรง มีเวลาแค่ ห้าสิบห้า วินาที การขึ้นเฮลิคอปเตอร์ลำนั้น เออ <laughs> ขึ้นฮอก่อนนะ รู้แค่อย่างเดียว <laughs> ทิ้งรถแล้ว น่ากลัวสุดในเหตุการณ์เนิร์กเนี่ย เหลือ ยี่สิบ วินาทีฮะ โอ้ ใครกระโดดมา รถระเบิดเลย โอ้ มีหลายคนอยู่ สิบ วินาที สี่ วินาที สอง หนึ่ง ออกไปแล้ว ไปแล้ว เอ้ยยังมีคนมาไม่ทัน <laughs> โอ้โห มีตั้งหลายคน อ้าว <laughs> My car move already. <laughs> ตั้ม สุดจริง ต้องซื้อเนิร์กนะ <laughs> เดี๋ยวผมต้องลองดูบ้างละ ไม่ได้ซื้อเพื่ออะไรซื้อเพื่อความสนุกโดยเฉพาะครับ เอาอีกแล้ว ทำไมน้องเทนต้องไปทางนี้ เร็ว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 เวลาไม่มีแล้ว ขึ้นฮอก่อนนะ <laughs> ขึ้นฮอก่อน ทิ้งรถกันหมดนะ <laughs> รถจะสวยรถจะแพงไม่รู้แต่รู้ว่าทิ้งรถก่อน มีเวลาเต้นนะ <laughs> นี่น่าจะเป็นคนกดคอ <laughs> บ้านบึ้มแน่เลย ตรงไหนก็ได้ ไป <laughs> เออรถอืด ไม่ทันแล้วจ้า ว่าน่าจะถึงรถก็ไปไอ้ฮอก็ไปแล้ว
Wait for me.
ฮอฮอ <laughs> เลดี้พี <laughs> บูม <laughs> ไม่ทันนะ เขาคือบูเลาะไม่ <laughs> แอะ <laughs> ตูมไปเลย ตายสอง ผมนี่เตรียมรถรอไปอย่างเดียวเลย ไปกดสวิตช์แล้ว
Explosion imminent. Evacuate the facility immediately.
เราจะต้องไปประตูไหน Near the mountain Near the mountain ทางนี้ ที่เดิมอีกแล้ว If you survive โอ้แย่แล้ว เห็นได้ซื้อเอารถแบบนี้มา บนภูเขา เวลามันจะหมดแล้ว ต้องมานั่งให้เต้นแล้วใช่ไหม เวลาจะหมด ลองฮอเต็มนะ โอ้ยอย่างนี้ต้องสองฟาก <laughs> ขึ้นฮอแล้วไม่รอแล้ว ทิ้งรถก่อนครับ ไปแล้วจ้า ไปแล้ว <laughs> โดดเกือบไม่ทัน <laughs> โอ้ เขาโดดพอดีเลย แม่ <laughs> แม่นมาก นาทีสุดท้าย อีกวิน ยอม ยอม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเกม Car Crushers 2 วันนี้ หากชื่นชอบ ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม วันนี้ผม Bew Protogen กับเกม Car Crushers 2 ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ